หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าคู่ Twinflame ของคุณน่ะเขารู้สึกโหยหาเหมือนกับคุณหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วลึกๆในใจของคู่ Twinflame ของคุณนะคะ เขาก็มีความปรารถนาที่จะรวมเป็นหนึ่งเช่นเดียวกันกับคุณค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือ คุณจะต้องตระหนักอยู่เสมอว่าความปรารถนานี้อาจจะถูกบดบังด้วยบาดแผลทางจิตใจ หรือว่าความกลัวต่างๆนะคะ และก็ความไม่มั่นคงอีกหลายๆ อย่างแบบนี้ค่ะ เปลวไฟคู่บางดวง อาจจะมีการเยียวยาทางอารมณ์ และการเติบโตส่วนบุคคลที่ต้องเผชิญทำให้พวกเขาปฏิเสธความเชื่อมโยง หรือความรู้สึกใด ๆ ที่มีต่อคุณค่ะ แต่ถ้าคุณนะคะหากคุณพบว่าตัวเองรู้สึกปรารถนาอย่างยิ่ง ที่อยากจะอยู่กับคู่ของคุณอยู่กับคู่ Twinflame ของคุณ ในขณะที่พวกคุณยังห่างไกลกัน นั่นก็แสดงว่าคุณกำลังเดินทางไกลกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะคะ ในสถานการณ์เช่นนี้นะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเคารพกระบวนการของพวกเขาค่ะ และปล่อยให้เขานำทางไปตามเส้นทางของตนเองค่ะ ความก้าวหน้าของการรักษาและการตื่นขึ้นไม่สามารถเร่งรีบหรือบังคับได้ค่ะ แต่จะต้องเป็นการเปิดเผยออกมาอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ตามจังหวะของตนเอง หรืออาจตามขั้นตอนตามสเต็ปที่ได้มีการวางเอาไว้แบบนี้ค่ะ